Sustainability Expo 2022 โซน Better Me โซนที่เกี่ยวกับความยั่งยืนในชีวิตของตัวเรา ปรับเปลี่ยนสร้างสมดุลใหม่ เพื่อสุขภาพและชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการได้กินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ การได้เยียวยาจิตใจ ร่างกาย ที่ทำให้เราสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองไปได้ตลอดชีวิต สัมผัสนวัตกรรมที่ดีต่อเราและดีต่อโลก ทั้งด้านโภชนาการ การเกษตรสมัยใหม่ นวัตกรรมด้านการผลิต การแปรรูป การเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม รวมไปถึงแสดงผลงานนวัตกรรมการดูแลสุขภาพ โดยโรงพยาบาลท้องถิ่นชั้นนำ กลุ่มทางการแพทย์ต่างๆ และสาธารณสุข เพื่อชีวิตวิถีใหม่ พร้อมการให้คำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รวมไปถึงการได้เรียนรู้แบบ Lifelong Learning ผลงานด้านความยั่งยืนจากคนรุ่นใหม่ทุกสาขาวิชา เพราะคำว่ายั่งยืนไม่ได้หมายถึงแค่การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่เรื่องความกินดีอยู่ดี มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดีอย่างสมดุล และการได้พัฒนาและเรียนรู้ตลอดชีวิต ก็หมายถึงส่วนหนึ่งของความยั่งยืนด้วยเช่นกัน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน